วันนี้นะครับเดี๋ยวจะลองนำ Fender American Standard ตัวนี้นะครับมาใส่ capacitor ที่น้าแพ้แนะนำนะครับน้าแพ้แนะนำตัวไหนครับผม
ตัวนี้แนะนำสำหรับพวก single coil ทั้งหลาย แนะนำนำเสนอ ตัวเป็นแบนเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
อันนี้ชื่อรุ่นอะไรครับ
ไม่รู้รุ่นอะไรอ่ะแต่สำหรับใส่พวก
เอา
single coil อ่ะเป็นของอเมริกาตัวเนี้ย
ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นเสียง clean มันเพียวๆก่อนนะครับความถี่ตั้งกลางปกตินะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูฮะ single coil ตัว neck ตัวผสม ตัวกลาง ตัวผสม ตัวบิด โอเคครับเดี๋ยวให้น้าแพ้ใส่กันขณะนี้ Fender นะครับน้าแพ้รื้อวงจรแล้วครับผมนี่ฮะน้าแพ้บอกว่าจะดูระบบให้ใหม่สายไฟอะไรจัดการให้หมดเลยแล้วก็จะใส่ capacitor นะครับนี่นะครับการบักกีเทคนิคการบักกีของน้าแพ้นะฮะ
เทคนิคไม่มีอะไร
มือขวามั่นคงนะฮะมือซ้ายดึงสายนะครับนี่แววตามั่นใจต้อง
กลายเป็นมือสั่นเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวให้เวลาน้าแพะเปลี่ยน capacitor แล้วก็ตรวจดูวงจรนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรครับผมสุดยอดครับผมเดี๋ยวเราจะลองกันสดๆนะฮะ
เฮ้ยสุดยอดเลยยังไม่ลองเลยก็จะเปลี่ยนแล้วเอาจารย์น้อย
นะครับ
มาแหมไม่ยอมขาด
ทาน มาเดี๋ยวเราไปลองเสียงหน้าตู้กันสดๆนะครับผมไล่กันเลยนะครับตัว neck นะฮะ ผสมนะครับ ตัวกลางครับ ตัวบิดครับ เอ้ยไม่ใช่ผสมครับ
โอ้เสียงเด้งเลยเสียงเด้งเลย
ตัวบิดครับ โอเคประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวรู้สึกเป็นไง
ชอบเลยโอเคเหมือนมันเพิ่มมวลเพิ่มความติดนิ้วมากขึ้นนะครับเดี๋ยวทีนี้จะลองนำไปซ้อมรวมดูนะครับผม
เหรอ
ลองดูครับขอบคุณน้าแพ้ครับผม
โอเค
ถ้าคนสนใจก็สามารถเข้ามาร้านน้าแพ้เลยนะนี่ตัวจริงครับผมบ๊ายบายครับ
ขอบคุณมาก